ริโอปะทุอีก จวกคาราเกอร์ไม่ให้เกียรติแมนยูไนเต็ดหลังด่า Casemiro ศึกเกาเหลาเดือดในวงการพรีวิว สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหงส์แดงอัปเดต ผมต้งเต้งครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าเผ็ดระดับพริกห้าสวน เพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวฟุตบอลธรรมดา แต่คือศึกเกาเหลาของสองตำนานในวงการลูกหนังอังกฤษ ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาปะทะคารมกับเจมี่ คาราเกอร์ ตำนานของลิเวอร์พูล หลังจากที่คาราเกอร์เคยพูดแรงถึง Casemiro ว่า บางทีอ่ะนายควรปล่อยฟุตบอลไป ก่อนที่ฟุตบอลจะทิ้งนายไป ประโยคนี้แหละครับ ที่ทำให้รีโอถึงกับออกมาพูดว่า นั่นคือคำพูดที่ไม่ให้เกียรติอย่างยิ่ง วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมรีโอถึงต้องออกโรงอีกครั้งคำพูดของคาราเกอร์มันแรงเกินไปจริงไหม แล้วความจริงในสนามตอนนี้ Casemiro ยังมีของอยู่หรือเปล่า ไปติดตามกันครับ วันนี้จัดเต็มแน่นอน เรื่องร้อนแรงในวงการลูกหนังอังกฤษอีกแล้วครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเกมในสนามโดยตรง แต่เป็นการปะทะคารมของสองตำนาน ที่ต่างฝั่งต่างสี แต่เสียงดังพอกันครับ นั่นคือริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเจมี่ คาราเกอร์ ตำนานแนวรับของลิเวอร์พูล ที่คราวนี้ริโอออกมาจุดชนวนอีกระลอก หลังคาราเกอร์เคยพูดถึง Casemiro ในเชิงไม่ให้เกียรติเมื่อฤดูกาลก่อน เรื่องนี้มันเริ่มจากเมื่อประมาณปีที่แล้วครับ ตอนนั้น Casemiro เพิ่งย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด และฟอร์มของเขาช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว ต้องยอมรับว่าตกลงจริงๆ มีจังหวะที่ดูเชื่องช้า เสียบอลง่าย หลายคนเริ่มสงสัยว่า Casemiro หมดไฟแล้วหรือยัง เจมี่ คาราเกอร์ ในฐานะนักวิเคราะห์ของ Sky Sports ก็เลยพูดออกมาแรงพอสมควรครับ เขาบอกว่า บางครั้งคุณต้องปล่อยฟุตบอลไป ก่อนที่ฟุตบอลจะทิ้งคุณไป ซึ่งประโยคนั้นถ้าแปลตรงๆก็คือ retire ซะ ก่อนที่เกมจะบังคับให้คุณเลิก คำพูดนี้โดนใจแฟนบอลบางกลุ่ม แต่แน่นอนครับ มันโดนเข้าใจกลางหัวใจของแฟนแมนยูไนเต็ด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งริโอ เฟอร์ดินานด์ที่เคารพ Casemiro มาก ล่าสุดริโอได้พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งในพอดแคสต์ของเขา ชื่อรายการว่า ริโอ เฟอร์ดินานด์ Presents เขาออกมาปกป้อง Casemiro อย่างเต็มที่ หลังเห็นดาวเตะบราซิเลียนรายนี้ กลับมาทำผลงานดีอีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ริโอบอกว่า ตอนนี้ Casemiro กำลังกลับมาทำในสิ่งที่เขาเคยทำได้ดีที่สุด ไม่ใช่การสร้างเกม แต่คือการเป็นกาวเชื่อมระหว่างกองหลังกับกองกลาง เป็นคนจัดระเบียบ เป็นคนทำงานสกปรกในสนามที่คนไม่ค่อยพูดถึง เขายังพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า มันทำให้ผมนึกถึงสิ่งที่เจมี่ คาร์ราเกอร์เคยพูดไว้ตอนนั้น ผมว่ามันไม่ให้เกียรติอย่างมากต่อคนที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว ห้า สมัย ริโอพูดชัดเลยครับว่า เขามองว่าคาร์ราเกอร์ด่วนตัดสินเกินไป และไม่ให้เกียรตินักเตะที่ผ่านความสำเร็จมามากมายขนาดนั้น ถ้ามองในมุมสื่อหรือแฟนบอลทั่วไป เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องเพื่อนร่วมวงการครับ แต่มันสะท้อนถึงความต่างของวัฒนธรรมฟุตบอล ระหว่างสองสโมสรใหญ่ คาร์ราเกอร์มักจะพูดตรงๆ ใช้ภาษาตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม เป็นสไตล์นักวิเคราะห์แบบสื่ออังกฤษยุคใหม่ เฟอร์ดินานด์ในอีกด้านหนึ่ง มักให้ความสำคัญกับความเคารพต่อผู้เล่น โดยเฉพาะผู้ที่เคยประสบความสำเร็จในระดับสูง คำว่าไม่ให้เกียรติที่รีโอพูด จึงไม่ใช่แค่การโต้กลับธรรมดา แต่มันคือการตั้งคำถามกับมาตรฐานการวิจารณ์นักฟุตบอลในยุคนี้ ว่าบางครั้งสื่อพูดแรงเกินไปหรือเปล่า โดยไม่มองภาพรวม ถ้าย้อนกลับไปยุคก่อน สมัยที่พวกเขายังเล่นอยู่ ริโอ เฟอร์ดินานด์เป็นกองหลังที่อ่านเกมเฉียบ จัดระเบียบแนวรับได้เยี่ยม ส่วนคาร์ราเกอร์เองก็เป็นกองหลังที่เล่นด้วยใจมากกว่าพรสวรรค์ เป็นนักสู้ตัวจริงของลิเวอร์พูล ทั้งคู่ก็ต่างเป็นผู้นำในทีมของตัวเอง และเมื่อทั้งคู่มาอยู่ในวงการสื่อ ความเห็นของพวกเขาจึงมีน้ำหนักและแรงไปพร้อมกันครับ มันเหมือนเราได้เห็นสงครามทางวาจาของตำนานสองฝั่งที่ไม่ยอมลดลาวาศอกกันเลย สำหรับ Casemiro ในซีซั่นนี้ ภายใต้รูเบน อมอริม ต้องยอมรับว่าเขากลับมามีบทบาทอีกครั้ง ลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแล้ว เจ็ด นัด คู่กับบรูโน่ แฟร์นันเดส อโมริม วางระบบที่ให้ Casemiro อยู่ในตำแหน่งคุมกลางมากกว่าจะต้องวิ่งไล่ตลอดเกม ซึ่งช่วยให้เขาเล่นในแบบที่ถนัดมากขึ้น เหมือนตอนอยู่กับเรอัลมาดริด ถ้าใครได้ดูเกมล่าสุด จะเห็นว่าเขาอ่านจังหวะเกมได้ดีขึ้นมาก การยืนตำแหน่งช่วยตัดบอลและปิดช่องได้เหมือนเดิม เรียกว่าเริ่มกลับมามีกลิ่นของ Casemiro เวอร์ชันเรอัลมาดริดแล้วจริงๆ เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ ในยุคที่นักวิเคราะห์สามารถพูดได้เต็มที่ผ่านสื่อออนไลน์ พอดแคสต์ หรือรายการสด คำพูดแรงๆ อาจช่วยให้รายการน่าดูขึ้นได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็อาจกลายเป็นการขาดความเคารพต่อคนในวงการเดียวกันได้เช่นกัน ริโอ เฟอร์ดินานด์เลยเลือกจะพูดตรงๆ เพื่อปกป้องเกียรติของนักเตะที่เขาเคยร่วมแข่งขันด้วย แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าคาร์ราเกอร์พูดแรงไปไหม หรือมองว่าในฐานะนักวิเคราะห์ เขามีสิทธิ์พูดตามมุมมองที่เห็นจริงในสนาม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามหงส์แดงอัปเดตไว้ด้วยนะครับ เราจะตามทุกประเด็นร้อนในโลกฟุตบอลมาเล่าให้ฟังแบบมีบริบทและมุมมองเสมอครับ ริโอ เฟอร์ดินานด์งง ลิเวอร์พูลขายดิอาซทำไม กักโปแทนได้จริงหรอ ริโอ เฟอร์ดินานด์ถึงกับพูดว่าไม่มีทาง หลังเห็นลิเวอร์พูลขายหลุยส์ ดิอาซให้บาเยิร์นมิวนิกเขาบอกตรงๆว่านี่คือการตัดสินใจที่แย่ที่สุดของหงส์แดงในรอบหลายปี วันนี้เราจะพาไปดูคำพูดเต็มๆของริโอ พร้อมวิเคราะห์ว่าทำไมคำพูดนี้ถึงสั่นสะเทือนใจแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลก ประเด็นร้อนแรงจากเกาะอังกฤษมาพูดคุยกันครับ อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างริโอ เฟอร์ดินานด์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินใจของลิเวอร์พูลในการปล่อยตัวหลุยส์ ดิอาซไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา และคำพูดของเขาเรียกว่าแทงใจดำแฟนหงส์ไม่น้อยเลยทีเดียวครับริโอพูดในพอดแคสต์ของตัวเอง ริโอ เฟอร์ดินานด์ Presents ว่า ผมคิดว่าการขายดิอาซออกไป มันไม่ใช่ธุรกิจที่ดีเลยนะ เขาเป็นนักเตะระดับท็อป และผมไม่คิดว่ากักโปจะดีกว่าเขาไม่มีทาง คำว่าไม่มีทางของริโอกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลทันทีครับ แฟนบอลหลายคนถึงกับตั้งคำถามตามเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน หรือว่ากำลังถอยหลัง หลังจากขายดีอาซออกไปลิเวอร์พูลกลับฟอร์ม drop ลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ทีมของ Arne Slot ซึ่งเคยคว้าแชมป์ Premier League เมื่อฤดูกาลก่อน ตอนนี้ตกมาอยู่อันดับ เจ็ด มีผลงานแพ้ถึง ห้า จาก หก นัดหลังสุด ทั้งที่ใช้เงินเสริมทัพไปกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในซัมเมอร์เดียว ในขณะที่ฝั่งของดีอาซที่ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกกลับโชว์ฟอร์มสุดยอด ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จาก สิบสาม นัด ช่วยทีมคว้าแชมป์ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ซูเปอร์คัพตั้งแต่เกมเปิดตัว และบาเยิร์นยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ชนะรวดครับ ถ้าเรามองตัวเลขอย่างเดียว มันแทบไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลยดีอาซคือปีกซ้ายที่สร้างความสมดุลในเกมรุก และดึงแนวรับคู่แข่งออกจากซาร่าได้ดี เขามีสปีด มีแรงระเบิด และเล่นเพื่อทีม การปล่อยเขาออกไปจึงเหมือนกับตัดท่อนแขนข้างสำคัญของทีมออกครับ แน่นอนว่าแฟนหงส์หลายคนรักโคดี้กักโป นักเตะดัตช์ที่มีเทคนิคดีและยิงได้ สิบแปด ประตูเมื่อซีซั่นที่แล้ว แต่ปัญหาคือเขายังไม่สามารถแบกเกมแบบที่ดีอาซเคยทำได้ ฤดูกาลนี้กักโปยิงได้ สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จาก สิบสาม นัด ฟังดูไม่แย่ครับ แต่ในภาพรวมเกมรุกของลิเวอร์พูลดูขาดความหลากหลาย เมื่อไม่มีดีอาซอยู่ฝั่งซ้าย โมเมนตัมของการต่อเกม และจังหวะสวนกลับเร็วดูอืดลงไปชัดเจน และที่สำคัญคือเขายังถูกโยกไปเล่นหลายตำแหน่ง บางเกมเป็นปีก บางเกมเป็น false nine บางครั้งลงกลางลึก ซึ่งนั่นอาจทำให้เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ครับ Arne Slot เองก็พยายามปรับระบบ ทั้งการให้ Florian Wirtz เฟเดริโก เคียซาและฮูโก เอกิติเกสลับกันเข้ามาเติมเกมรุก แต่ภาพรวมยังไม่ลงตัวนัก โดยเฉพาะฝั่งซ้ายที่ยังไม่มีใครแทนรอยเท้าของดิอาซได้จริง ๆ ถ้าเราวิเคราะห์ในมุมของผู้บริหารลิเวอร์พูลดีลนี้อาจมองได้เป็นการธุรกิจที่จำเป็น เพราะบาเยิร์นเสนอเงินมหาศาล แต่ในมุมของความเป็นทีม มันคือการสูญเสียแกนรุกสำคัญ
และจังหวะที่ขายก็ดูผิดเวลา เพราะทีมกำลังอยู่ในช่วงต้องรักษาเสถียรภาพ ไม่ใช่ช่วงที่ควรทดลองเปลี่ยนสมดุลเกมรุก ริโอ เฟอร์ดินานด์เองพูดชัดในรายการว่า คุณจะขายดิอาซออกไป แล้วคิดว่าหาตัวที่ดีกว่าได้ง่าย ๆ เหรอ เขาเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีม วิ่งไม่มีหมด และสร้างโอกาสมากมาย นักเตะแบบนี้ไม่ควรถูกขายในตอนที่ทีมกำลังต้องการพลังบวก และเมื่อย้อนดูอดีตลิเวอร์พูลเคยทำผิดพลาดในแนวทางนี้มาหลายครั้ง เช่นตอนขายฟิลิเป้กูตินโยหรือราฮิมสเตอร์ลิง ทุกครั้งที่เสียตัวปั้นเกมริมเส้นไป ทีมต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งซีซั่นในการหาความสมดุลใหม่ ครั้งนี้ก็อาจไม่ต่างกันครับ ในโลกออนไลน์โดยเฉพาะใน X หรือ Twitter และ Reddit แฟนลิเวอร์พูลจำนวนมากเห็นด้วยกับริโอ หลายคนโพสต์ว่าเราขายใจกลางเกมรุกของเราไป อีกหลายคนบอกว่าถ้าไม่ขายดิอาซเราอาจยังอยู่ในท็อป สาม แต่ก็มีบางส่วนที่เข้าใจการตัดสินใจของสโมสร โดยมองว่าดิอาซอายุ ยี่สิบแปด แล้ว และอาจถึงจุดที่ควรปล่อยก่อนราคาจะตก คำถามคือใครถูก เราคงตอบยากครับ เพราะฟุตบอลไม่ได้มีสูตรสำเร็จ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ ตอนนี้แฟนหงส์เริ่มคิดถึงพลังงาน และจังหวะเร้าใจที่ดิอาซเคยสร้างในฝั่งซ้ายของแอนฟิลด์และในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกกำลังยิ้มลิเวอร์พูลกลับต้องหาคำตอบใหม่อีกครั้ง ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูครับ หากคุณเป็น Arne Slot วันนี้คุณจะทำยังไงต่อไป จะดึงกักโปให้กลับมาเป็นตัวหลักเต็มตัวหรือ จะลองให้เวลานักเตะใหม่อย่างเวิร์สกับเคียซ่า ปรับจังหวะ และที่สำคัญลิเวอร์พูลควรหาตัวแทนดิอาซคนใหม่ในตลาดมกราคมนี้หรือไม่ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับว่าคุณเห็นด้วยกับริโอ เฟอร์ดินานด์ไหม เขาพูดแรงเกินไป หรือจริงทุกคำ
ฟานไดส์โกนาเต้ร้าวจริงหรือ ปัญหาแนวรับลิเวอร์พูลยุค Arne Slot อลันพาดิวถึงกับพูดว่า ดูเหมือนฟานไดค์กับโกนาเต้จะทะเลาะกัน คำพูดนี้ทำให้แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกสะดุ้ง เพราะนี่คือคู่ปราการหลังที่เคยแข็งแกร่งที่สุดใน Premier League วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับ ว่าความสัมพันธ์ของฟานไดค์และโกนาเต้ร้าวจริงไหม หรือทั้งหมดเป็นเพียงสัญญาณของแนวรับที่กำลังสั่นคลอนในยุคของ Arne Slot เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่า เจ็บลึกแต่จำเป็นต้องพูดครับ เพราะมันเกี่ยวกับหัวใจของแนวรับลิเวอร์พูลโดยตรง Virgil van Dijk และอิบราฮิมาโกนาเต้ หลังจากที่ลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง ห้า นัดจาก หก นัดหลังสุด รวมถึงเกมล่าสุดที่พ่ายต่อเบรนท์ฟอร์ด สองต่อ สาม เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากอดีตผู้จัดการทีมชื่อดังอย่างอลันพาดิว ที่ออกมาพูดในรายการ Talk Sport แบบไม่อ้อมค้อมว่า โกนาเต้กับฟานไดค์เหมือนมีปากเสียงกันในสนามจริงๆ ผมไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร บางทีโกนาเต้อาจขโมยอาหารของฟานไดค์ที่สนามซ้อมก็ได้นะ แน่นอนว่าพาดิวพูดแซว แต่สิ่งที่อยู่ในใจของเขาจริง ๆ คือ ความไม่เข้าใจกันของสองเซนเตอร์แบ็กที่ควรจะเป็นแกนกลางของทีม ย้อนกลับไปแค่หนึ่งปีก่อนลิเวอร์พูลของฟานไดค์ยังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก แต่ตอนนี้ภาพนั้นหายไปครับ ใน หก เกมหลังสุดลิเวอร์พูลเสียไปถึง สิบสี่ ประตู และที่น่ากังวลคือ เสียประตูหลังนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ถึง แปด นัด หมายความว่าทีมหมดสมาธิในช่วงท้ายเกมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนี่เป็นสัญญาณของทั้งความล้าและการขาดการสื่อสารในแนวรับ อารันพาดิวบอกอีกว่า เซนเตอร์ฮาฟฝั่งซ้ายต้องดูแลแบ็กซ้าย และคอยป้องกันเซนเตอร์อีกคนด้วย แต่นี่มันเหมือนต่างคนต่างเล่น ไม่มีใครปิดช่องให้กันเลย นี่แหละครับ คือปัญหาหลัก ฟานไดค์กับโกนาเต้ดูเหมือนจะไม่ support กันเหมือนเดิม ฟานไดค์ซึ่งเคยเป็นผู้นำแนวรับแบบเด็ดขาด ดูเหนื่อยและช้าลงเล็กน้อย ส่วนโกนาเต้ที่เคยเล่นได้มั่นใจ กลับมีจังหวะหลุดตำแหน่งให้เห็นบ่อยขึ้น อย่าลืมว่าในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ ทั้งแนวรับและผู้รักษาประตู อลิสันเบเกอร์เจ็บยาว จอร์จีมามาดาชิวิลีต้องมารับภาระเฝ้าเสาแทน มิโลเคอร์เคสยังปรับตัวไม่ได้เต็มที่ เจเรมี่ฟลิมปองเพิ่งหายเจ็บและฟิตไม่เต็มร้อย ส่วนคอนเนอร์แบดลีย์ต้องสลับลงสนามแบบไม่ต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ทำให้แนวรับของทีมไม่เคยลงสนามชุดเดิมติดต่อกันเกิน สอง นัดเลยครับ และเมื่อคู่เซนเตอร์แบ็กต้องคอยรับมือกับการเปลี่ยนฟูลแบ็กตลอดเวลา การสื่อสาร การซ้อนตำแหน่ง หรือแม้แต่ความมั่นใจ มันก็เริ่มหลุดไปเองโดยธรรมชาติ Arne Slot พยายามเปลี่ยนระบบแนวรับจาก สี่ สาม สาม แบบเก่าของคล็อป ให้กลายเป็นโครงสร้าง สามบวกสอง ในตอนตั้งเกม โดยให้ฟริมปอง หรือเคอร์เคสดันสูงขึ้น แล้วให้กองกลางตัวรับลงมาซ้อนตรงกลาง แต่เมื่อทีมเสียบอล ระบบนี้กลับไม่สามารถเปลี่ยนโหมดรับได้เร็วพอ ผลคือฟานไดค์กับโกนาเต้ต้องเจอสถานการณ์ สอง ต่อ สอง บ่อยมาก และนั่นทำให้พวกเขาเริ่มหงุดหงิดกันในสนาม หลายคนอาจสังเกตว่า เวลาลิเวอร์พูลเสียประตู ฟานไดค์มักหันไปพูดกับโกนาเต้ หรือยกมือสื่อสารอะไรบางอย่างเสมอ มันไม่ใช่การโทษเพื่อนร่วมทีมครับ แต่คือสัญญาณว่าทั้งคู่ยังไม่เข้าใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ในระบบการป้องกันแบบใหม่ของสล็อต อย่าลืมครับว่าฟานไดค์อายุ สามสิบห้า ปีแล้วในฤดูกาลนี้ เขาเป็นผู้นำทีมและต้องรับแรงกดดันมหาศาลในทุกนัด การที่เขาต้องเล่นเคียงข้างแนวรับที่เปลี่ยนทุกสัปดาห์ มันย่อมกระทบทั้งจังหวะและสมาธิ ส่วนโกนาเต้วัย ยี่สิบหก ปีกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาตัวเอง แต่เมื่อฟอร์มของทีมไม่ดี ความมั่นใจของกองหลังก็จะหายไปก่อนใคร เขาเริ่มลังเลในจังหวะเข้าสกัด และกลายเป็นเป้าถูกวิจารณ์ง่ายๆจากแฟนบอล พูดได้ว่าทั้งคู่ต่างรับแรงกดดันแทนกันและกัน แต่ไม่มีใครสามารถช่วยลดแรงนั้นได้เลยในตอนนี้ครับ หลังเกมพ่ายเบรนท์ฟอร์ด มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากโพสต์ใน X หรือ Twitter ว่า ฟานไดค์ดูเหนื่อย โกนาเต้ดูหลุดจังหวะ บางคนถึงขั้นบอกว่า นี่คือแนวรับที่ดูไม่ค่อยรักกันที่สุดในรอบ ห้า ปี แต่อย่างไรก็ตามแฟนบางส่วนกลับให้กำลังใจ บอกว่านี่คือช่วงรอยต่อของทีม และเมื่ออาลิสันกลับมาทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ถ้าเรามองในภาพรวม ปัญหาแนวรับของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันของฟานไดค์กับโกนาเต้เพียงอย่างเดียว แต่มันคือผลรวมของหลายปัจจัย การเปลี่ยนแปลงระบบ ความไม่แน่นอนของผู้เล่นแนวรับ การขาดการต่อเนื่องของเกม และแรงกดดันจากผลงานที่ตกต่ำ แต่สิ่งที่ชัดคือ ทั้งสองยังต้องเรียนรู้การกลับมาสื่อสารแบบผู้นำกับผู้ช่วยผู้นำเหมือนในยุคทองที่พวกเขาเคยทำได้ คำถามคือ หากคุณเป็น Arne Slot ตอนนี้ คุณจะทำยังไง จะพักใครก่อน ระหว่างฟานไดค์หรือโกนาเต้ หรือจะปรับระบบให้แนวรับเล่นง่ายขึ้นก่อนอันดับอื่น คอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยครับ คุณคิดว่าฟานไดค์โกนาเต้ร้าวจริงหรือ เป็นเพียงภาพลวงจากความพ่ายแพ้
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.